ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงนะคะต้นตอของการที่จะนะคะชีวิตเราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรในชีวิตของเรามันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ที่เอาของขวัญมาให้ในวันนี้ค่ะ เพจของเรานะคะเจาะลึกนะคะเจาะลึกลงไปเกี่ยวกับเรื่องราวของนะคะชีวิตและจิตวิญญาณ เพราะมันจำเป็นต้องเจาะไปถึงขนาดนั้น เพราะความรวยของนะคะการมีชีวิตอยู่เนี่ย <coughs> มันสำคัญที่ตรงนั้น การที่นะคะเราเคยเรียนรู้ เกี่ยวชีวิตขาขึ้นและขาลง <laughs> ชีวิตที่ขาขึ้นขาลงของเราเนี่ยเป็นเพราะเราไม่ใส่ใจในต้นตอของสาเหตุที่ทำให้มีชีวิตขาขึ้นและขาลงในชีวิตของเรา แต่ที่แท้แล้วเนี่ยความเป็นจริงของชีวิตเรามันมีแต่ขาขึ้นอย่างเดียว มันมีแต่การเจริญเติบโตรุดหน้าไปข้างหน้า มีการพัฒนาและวิวัฒนาการที่มันเจริญเติบโตขึ้นอยู่สม่ำเสมอ นี่คือความเป็นจริงและธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้นนะคะธรรมชาติ <coughs> ที่อบอุ้มเรา ดูแลเราแม้กระทั่งนะคะในเรื่องของ ดาวเคราะห์สีน้ำเงินนี้นะคะที่มีพระแม่ธรณีเป็นพระจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่ดูแลเราก็มีการพัฒนานะคะในระดับจิตวิญญาณเพื่อที่จะยกระดับมิติของโลกให้นะคะไม่เขาเรียกว่าให้อยู่ในนะคะเลเวลที่เป็นประโยชน์กับชีวิตมนุษย์เราอย่างมากๆคือทุกอย่างมันพัฒนาหมดดังนั้นวันนี้จะมาศึกษาเรื่องต้นตอนะคะต้นตอของสาเหตุนะคะว่าเราจะประสบความสำเร็จไม่สำเร็จเราจะรวยหรือไม่รวยมันขึ้นอยู่กับตัวนี้ตัวเดียวคือนะคะคือหัวข้อวันนี้นั่นก็คืออารมณ์เป็นวัตถุดิบแห่งการดึงดูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณนึกถึงเครื่องดูดฝุ่นไหม <laughs> เครื่องดูดฝุ่นนะคะเครื่องดูดฝุ่น อันนี้นะคะร้อยทั้งร้อยตอนนี้นะคะหลายๆบ้านเนี่ยจะค่อนข้างจะมีเครื่องดูดฝุ่นไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตามเพราะเดี๋ยวนี้ราคาเครื่องดูดฝุ่นมันไม่แพงอ่ะนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่านะหน้าที่ของเครื่องดูดฝุ่นมันดูดทั้งหมดอ่ะ นะดูดทั้งหมดอ่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น อะไรนะเม็ดข้าวที่หล่นอยู่กับพื้นนะคะมันก็จะดูดเข้าไปนะคะฝุ่นละอองนะหรืออะไรก็ตามที่มันเป็น ของสกปรกอ่ะนะคะมันก็จะดูดเข้าไปรวมอยู่ใน ถังของเครื่องดูดฝุ่นนะคะทีนี้ทั้งไอ้ของดีกับของไม่ดีมันรวมคลุกอยู่ในถุงนะคะขยะน่ะเราก็รวมความว่านั่นน่ะมันคือของเสียละเราก็ทำหน้าที่เอาไปทิ้งอย่างเดียวเข้าใจไหมคะอันนี้กำลังจะบอกว่าอารมณ์นะคะอารมณ์ของเราที่เป็นอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดีนะคะพลังงานและธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะดูดเราไปหมดเลยแต่ดีอยู่อย่างตรงที่ว่าเขาจะแยกนะคะเขาจะแยกนะคะดีกว่าเครื่องดูดฝุ่นตรงที่นะคะตรงที่ว่าเขาจะแยกคลื่นนะคะพลังงานของ พลังบวกกับพลังลบนะคะแยกจากกันเหมือนกรองอะนะคะกรองน้ำมันน้ำกับน้ำมันอะนึกออกไหมน้ำกับน้ำมันยังไงก็ไม่ผสมกันนะคะ ไม่สามารถเป็นเนื้อเดียวกันได้ดังนั้นพลังบวกกับพลังลบเนี่ยมันก็เหมือนกับหยินกับหยางนะคะที่มีสัญลักษณ์ของสีขาวกับสีดำเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับกลางวันกลางคืนคือโลกเนี่ยเป็นทวิภาวะ และธรรมชาติเขาทำงานแบบนี้เขาทำงานแบบนี้นะคะเราต้องรู้ต้นตอสาเหตุก่อนว่านะคะสิ่งที่เราจะนะคะนำในเรื่องอารมณ์แบบไหนเนี่ยให้เกิดมีความประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือมันถูกแยกเป็นโซนพลังงานสูงๆนะคะโซนพลังงานสูงๆคือมีตั้งแต่ความกล้าหาญความรักความเมตตาการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูความสุขสงบสันติความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสและความนะคะมีความสันติสุขนั่นก็คือคลื่นพลังงานสูงๆและคลื่นพลังงานสูงๆเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความสวยความงามความสุขสนุกสนานความร่ำความรวยนะคะและเป็นความแบบที่ สุขภาพดีกายดีมันอยู่ในคลื่นของข้างบนหมดเลยนะคะทีนี้ในส่วนของคลื่นพลังลบเนี่ยเขาก็แยกเป็นนะคะในเรื่องราวของคลื่นพลังงานต่ำๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการละอายแก่ใจนะคะการในเรื่องราวของนะคะความรู้สึกนะคะอิจฉาริษยารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกแย่ๆที่ทำร้ายหัวจิตหัวใจนั่นแหละมันจะเป็นคลื่นพลังงานต่ำๆหมดเลยการที่นะคะคิดอิจฉาคนอื่นการที่นินทาผู้อื่นมันก็จะเป็นคลื่นพลังงานต่ำๆหมดเลยและสั่นสะเทือนแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้น นะได้แบบนั้นดังนั้นเนี่ยนะคะในช่วงเวลาของนะคะคุณก็จะได้แบบว่าระหว่างที่คุณสั่นสะเทือนพลังงานต่ำแล้วมันเป็นเรื่องราวของการออกผลเนี่ยคุณก็จะได้เสวยทุกข์ก่อนนะคะแล้วสักพักหนึ่ง คุณนะคะคลื่นพลังงานสูง ที่คุณสั่นสะเทือนไว้ มันเกิดผลนะคะคุณก็จะได้มาเสวยสุขนะคะเสวยสุขสลับกันไปสลับกันมานี่คือสิ่งที่คุณไม่รู้หรือพวกเราไม่รู้ในอดีตที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันเนี้ยนะคะเรื่องไม่รู้เนี่ยตัดไปเหลือแต่รู้แล้วทำหรือเปล่า <laughs> เหลือแต่รู้แล้วทำหรือเปล่านะคะทีนี้มาเรื่องของการกระเพื่อมรู้แล้วว่าอารมณ์มันกำหนดอนาคตและถ้าเกิดว่านะคะใช้อารมณ์ดีคุณจะไปกำหนดอนาคตดีๆให้กับคุณตอนนี้คือรู้สำคัญคือรู้แล้วปฏิบัติได้หรือไม่นะคะปฏิบัติในการที่จะเป็นนายเหนือความคิดและอารมณ์ตัวเองได้หรือไม่นี่คือสิ่งที่สำคัญถ้าคุณสามารถที่จะนะคะเป็นผู้ปฏิวัติชีวิตตัวคุณเองให้มีสภาวะอารมณ์นะคะที่ดีเบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาแน่นอนแหละนะคะในสิ่งที่คุณจะไปรับนะคะเรื่องราวชีวิตใหม่ของคุณที่คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องที่นะคะมาทุกข์หมองหรือเรื่องที่นะคะจะทำให้คุณเนี่ยไปเจอเรื่องปวดหัวเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปนะคะแต่ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ก็มีคำถามว่าแล้วจะทำบ่อยแค่ไหนขนาดไหนนะคะมันจะต้องกลายเป็นนิสัยใหม่ นะคะคุณจะต้องเป็นคนที่มีนิสัยดีอารมณ์ดีเป็นคนใหม่ทันทีในร่างเดิมและคุณจะเจอผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตของคุณนั่นหมายความว่าจงปฏิบัติกลายเป็นบุคคลใหม่ไปเลยโดยที่นะไม่ใช้เวอร์ชั่นเดิมๆก่อนหน้านี้อีกต่อไปนั่นแหละมันจะเป็นเรื่องราวของบริบทสุดท้ายก็คือว่าเปลี่ยนไปเลยนะคะเปลี่ยนไปเลยและเมื่อเปลี่ยนไปนะคะถึงโมเมนตัมนะคะโมเมนตัมของการที่เข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวของความเป็นธรรมชาติชีวิตเนี่ย ธรรมชาติชีวิตของมนุษย์ทุกคนน่ะนะคะมันจะมีเรื่องราวของสโลแกนที่ว่าเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือนี่คือพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ขั้นพื้นฐานเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อนะคะคุณปฏิบัติจนเซลล์ในร่างกายทุกเซลล์จำนวนร้อยร้อยล้านเซลล์เปลี่ยนเป็นนะคะเรื่องราวของ พลังงานดีๆนะคะอยู่ในพลังบวกอยู่เบิกบานแจ่มใสลุกโชติช่วงชัชวาลในทุกๆเซลล์เนี่ยนะคะนี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวของการเข้าสู่กระบวนการธรรมชาติของชีวิตและมันจะเข้านะคะในข่ายของการที่คุณจะได้รับความสุขได้รับความสำเร็จและได้รับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือและที่สำคัญสุขภาพคุณจะดีด้วยเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนอะไรต่างๆมันก็จะทำให้คุณน่ะดึงคุณไปเหมือน New Earth อะที่มีภาษาคำว่า New Earth หรือโลกใหม่ โลกใหม่นี่หมายความว่าไปเกิดดาวจันทร์ดาวอังคารหรือดาวอื่นคืออยู่ตรงนี้แหละนะคะอยู่ตรงนี้แหละกายภาพเนี่ยมันก็คือดำเนินชีวิตอยู่ในสถานที่ที่นะคะคุณอยู่ไปปัจจุบันนี้แหละแต่สภาวะจิตวิญญาณนะคะสภาวะจิตวิญญาณมันไปกำหนดนะคะ เหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์ใหม่ๆให้กับคุณอาทิเช่นเมื่อคุณเข้ามาสู่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้านพลังบวกนะคะหน้าที่การงานคุณก็จะดีขึ้นนะคะผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์หรือนะคะบุคคลรอบข้างคุณก็จะเจอนะคะบุคคลรอบข้างที่ดีขึ้นเคยที่มีปัญหาอยู่ๆคนคนนั้นก็ไม่สามารถอยู่ในสถานที่ที่เดียวกับคุณได้นะคะมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ในการที่ up level ให้คุณนะคะมีโอกาสชีวิตในทางที่ดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์นะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วสำหรับบุคคลนะคะทุกๆคนที่เข้าสู่พลังบวกและตัวคุณเองก็สามารถที่จะเอานะคะหลักการเหล่านี้เอาไปทดลองใช้กับตัวคุณเองได้แล้วนะคะเมื่อได้ผลอะไรยังไงก็คุณนั่นแหละจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่อีกคนหนึ่งนะคะในการที่นำชีวิตเอามาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังเหมือนที่มนุษย์มาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังแบบนี้นะคะแล้วคุณจะเห็นว่าบนโลก TikTok เนี่ยนอกจากจะมีการเต้นร้องนะคะสนุกสนานแล้วมีช่องนะคะของคนที่ตื่นรู้เยอะแยะมากมายนะคะจากการใช้พลังบวกและเขาได้ผลลัพธ์เนี่ยเอามาบอกต่อบอกต่อบอกต่อส่วนใหญ่ก็คือจัดการเรื่องอารมณ์และความรู้สึกได้เป็นอย่างดีนะคะจัดการนะคะในเรื่องราวความคิดและอารมณ์ให้สอดคล้องในสิ่งที่ตนเองต้องการได้อย่างเหมาะสมนะคะเมื่อ ทุกอย่างเหมาะสมการเวลาเหมาะสมแล้วนะผลลัพธ์มันก็จะออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมและทุกคนจะวางใจไว้ใจไม่กดดันตัวเองในเรื่องของผลลัพธ์เพราะมันเป็นธรรมชาติเมื่อเมล็ดพันธุ์หย่อนลงดินก็รอเก็บเกี่ยวผลลัพธ์เท่านั้นเองค่ะวางใจไว้ใจและทำหน้าที่ของตัวเองขับเคลื่อนนะคะชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสไว้เนื้อเชื่อใจเห็นอะไรก็ชื่นชมยินดีและก็สำนึกรู้คุณตื่นเช้ามานะคะก็มีพลังชีวิตในการที่จะ affirmation อวยพรตัวเองให้มีแต่เรื่องดีๆทั้งวันในตลอดชีวิตและนะคะคนที่เข้มข้นมากกว่านั้นก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะที่มโนจีเคยให้พวกเราใช่ไหมเวิร์กช็อป1เนี่ยนะคะสำคัญมากก่อนนอนขอบคุณให้ได้10อย่างนะคะสิ่งที่คุณได้รับในวันนี้และเขียน to do list ที่คุณจะต้องให้เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ตื่นเช้ามานะคะก็ทำการขอบคุณตัวเองนะคะขอบคุณลมหายใจตัวเองขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งนะที่คุณได้กินได้ใช้ได้รับได้อยู่อาศัยคือบ้านที่อยู่รถจะขับไปไหนก็ขอบคุณนะคะอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องราวของการที่ผู้คนที่ตื่นรู้มากๆเนี่ยก็จะเข้ามาในเรื่องราวของการที่ ใช้เวิร์กช็อป1ตื่นเช้ามาใช้เวิร์กช็อป2คือการขอบคุณ และทบทวนใน to do list ที่ต้องการให้วันนี้ประสบความสำเร็จ และเมื่อใช้ 2 อย่างเนี้ยนะคะคุณก็จะสังเกตได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขียน to do list ตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาย้ำปุ๊บทั้งวันมันคืองานประสบความสำเร็จอย่างน้อยนะคะ 80% นะคะพลาดน้อยมากบางวันเกินเป้าหมายได้มากกว่าที่เขียนโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่จะต้องมี หลักการนะคะวางระบบในเรื่องของชีวิตพลังงานใหม่ และเมื่อไหร่ที่เซตนะคะระบบชีวิตใหม่ทั้งหมดเลย โดยที่นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริงไม่ใช้พลังงานเก่าๆชีวิตมันก็จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา และอย่างที่บอกให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องนะคะว่าเงินทองจะเข้ามายังไง มันจะเข้ามาในทุกๆอาชีพที่คุณทำมันจะเข้ามาในทุกๆความสามารถที่คุณมีนะคะคุณมีหน้าที่ไว้เนื้อเชื่อใจและก็นะคะรอฟังสถานการณ์เหตุการณ์อะไรต่างๆมันจะเข้ามาให้คุณได้รับรายได้อย่างมหัศจรรย์ด้วยตัวคุณเองและเมื่อถึงเวลานั้นคุณจะเริ่มที่จะเชี่ยวชาญกลายเป็นผู้หนึ่งที่เสกสั่งสร้างชีวิตตัวคุณเองได้อย่างง่ายๆสบายๆจงเชื่อใจในตัวคุณเองไม่ต้องมาเชื่อใจคนอื่นไม่ต้องมานะคะเชื่อในคำพูดที่มันฮอนจีจี้พูดแต่ฟังแล้วเอาไปใช้กระบวนการเหล่านี้ทดลองด้วยตัวคุณเองเพราะเรื่องเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้ปฏิบัติได้และหวังผลได้เก็บสถิติได้และเป็นประสบการณ์ได้ทั้งหมดนี้เป็นวิทยาศาสตร์การใช้ชีวิตในการที่จะสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขและร่ำรวยก็จะตามมาขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ